ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะกราบสวัสดีครับผมวัยรุ่นนะก็มาอยู่กับช่องราชาแปดกลามตัดเหมือนเดิมนะครับผมนะอยู่กับเว็บไซต์ UT9WIN นะครับผมนะก็ ลิงก์สมัครฟรีใต้ล่างคลิปเลยนะฝากเพื่อนสมาชิกไว้ด้วยนะครับผมนะบริการฝากถอนโอนไวปลอดภัยมั่นคง 100% นะครับผมในคลิปนี้ก็ ราชาแปดกลามตัดนะครับผมนะพามาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่านะครับผมนะห้อง B4 นะทุน 22,000 บาทนะครับผมนะเล่นไม้ละ 1,000 บาทนะอ่ะมา ขอสวยๆนะหมวยนะ นะครับผมนะเป็นยังไงกันบ้างครับผมเพื่อนนะ ได้เสียกันบ้างหรือยังเอ่ยวันนี้นะแอดมินเริ่มแล้วนะครับผมนะมา ไม้แรกขออนุญาตวางไปที่ ผู้เล่นนะครับผมนะน้ำเงิน player นะโอ้โหเปิดมา8แต้มผมไม่มีแต้ม9หลังโดน โอ้โหเป็นการเปิด คลิปที่สวยงามนะครับผมนะเป็นการเปิดคลิปที่สวยงามมากเลยนะ ไม้แรกโดน9แต้มเลยนะ มา ย้ำที่เดิมนะครับผมนะย้ำที่เดิมนะ มา ขอย้ำที่เดิมอีกสักไม้หนึ่งนะมาดูกัน ขอสวยๆนะขอสวยๆนะ มับโกงไปเลยโอ้โห โอ้โหนะครับนะ6แต้มนะ เอ้า9หลังมาได้ไงวะเนี่ย9หลังมาเฉยเลยนะครับผมนะโอ้โห ลองตามดูลองตามดูนะ ลองตามดูนะครับผมนะลองตามหางดูนะเผื่อมานะนะครับนะ มาลุ้นกันนะครับผมนะ ลองตามหางดูนะครับเผื่อมานะ มับก็ให้โอ้โห มับ มับ พอแล้วพอ สวยนะครับผมนะ หางมาจริงๆด้วยนะ <coughs> มาต่อเลย อะไรดีอะไรดี อ่ะ ตามอีกทีแล้วกันนะครับนะตามอีกทีตามอีกที ลุ้นกันนะว่าหางจะมาอีกหรือเปล่านะครับผมนะมาดูว่าหางมันยาวแค่ไหนนะ ครับนะมา ขอสวยๆนะหมวยนะ มับ มับ มับสวย มับเขาให้เรียบร้อยนะครับผมนะอ่ะ มาเท่าทุนละนะครับผมนะเท่าทุนละนะ มาว่ากันเรื่องของกำไรดีกว่านะ มาว่ากันด้วยเรื่องของกำไรดีกว่านะมา ขอตามหางนะครับผมนะขอตามหางนะตามจนกว่าจะหมดอะนะครับนะ ตามจนกว่าจะหมดอะนะมาลุ้นกันนะครับผมนะมา ขอสวยๆนะหมวยนะ มับ มับ9แต้มหางหมดจนได้นะครับผมนะ หางหมดจนได้นะ ตามทุนอีกแล้วนะครับผมนะเหนื่อยอีกแล้วนะ อ่ะ ขออนุญาตวางไว้ที่น้ำเงินเพลเยอร์นะครับผมนะมา น้ำเงินเพลเยอร์นะเพื่อนนะไม้นี้นะครับผมนะ 1,000 บาทนะ ขอสวยๆนะหมวยนะ มับเขาให้โอ้โหหางใหญ่ๆ8แต้มนะครับผมนะอ่ะสวย นะสวยนะครับผมนะนะมา ลุ้นต่อลุ้นต่อนะครับนะลุ้นต่อนะ ก็สนุกสนานนะครับผมนะอ่ะอะไรดีนะ ขอวางน้ำเงินอีกทีนะครับผมนะขอวางน้ำเงินอีกทีนะ นะครับผมนะ มาลุ้นกันนะครับนะ มับเขาให้มับเขาให้มับเขาให้กี่แต้มวะเนี่ย ไม่มีแต้มเลยนะ โอ้โห8หลังนะครับผมนะสวย8หลังนะโอ้โหนะครับผมนะ8หลังนะ โอ้โหจริงๆเลยเชียวนะครับผมนะคิดว่าโดนแล้วนะ คิดว่าโดนแล้วนะ8หลังมาเฉยนะครับผมนะ อ่ะอะไรดีวะ แดง โอ้โหนะครับผมนะ อะไรดีเนี่ย น้ำเงินนี่แหละนะน้ำเงินนี่แหละนะครับผมนะ ลองดูเผื่อหางมานะครับผมนะเผื่อหางมานะ มับกงไปเลย เอ้ยเสียดายนะ5-5นะครับนะเอ้า8หลังนะโดน8หลังนะครับผมนะ โดน8หลังเฉยนะครับผมนะ โดน8หลังได้ไงวะเนี่ย ฮะ โดน8หลังได้ไงเอ่ย อ่ะอีกไม้หนึ่งนะครับผมนะสุดท้ายละนะ สุดท้ายละนะครับผมนะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมนะ ประมาณนี้นะไม้สุดท้ายละนะครับผมนะ ได้ก็พักเสียก็พักนะครับผมนะอ่ะมาลุ้นกัน ขอสวยๆนะหมวยนะ ลุ้นหาง โอ้โหน่าจะโดนนะ โอ้โหนะครับผมนะอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้ก็ฝากเพื่อนสมาชิกไว้ด้วยนะท่านใดที่สนใจนะครับผมนะลิงก์สมัครฟรีใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมนะ ชื่อเว็บไซต์ UT9WIN นะครับผมนะนะฝากเพื่อนสมาชิกไว้ด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ราชาแปดข้าวหลามตัดต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ